สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ กับครัวลุงอึ่งพาแซ่บนะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูน้ำตกหมูครับ แซ่บๆ เลยครับพี่น้อง หน้าตาน่ากินบ่นะครับ ผมจะเลือกเป็นเนื้อติดสะโพกนะครับ เวลาเอามาเฮ็ดมันจะค่อยนิ่มนะครับ บ่หยาบเกินไปนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นผมก็จะเอามาดาดไฟแบบนี้แหละครับ บ่มีเตาปิ้งนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ แล้วผมจะเอามาซอยเป็นชิ้นนะครับ ตามใจชอบเลยเด้อพี่น้อง พี่น้องมักแบบใดก็ซอยหรือว่าหั่นตามใจมักเลยครับ ผมก็จะประมาณนี้ครับ ถือว่าพอดีคำครับพี่น้อง จากนั้นผมก็จะมาค้างหม้อรวนนะครับ เอากระเทียม รากผักชีนะครับ แล้วก็เกลือจักหน่อยนะครับ เอาลงไปในหม้อครับ แล้วผมจะปล่อยให้หม้อเดือดนะครับ รวนถิ่มไว้ประมาณ 5 นาทีครับพี่น้อง แล้วจะค่อยเอามาปรุงเครื่องอีกรอบนะครับ ก็ปล่อยไปเลยครับผม จนกว่าหม้อมันจะเดือดครับ หรือว่าหมูสุกตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ปิดแก๊สครับผม ในช่วงผมรอหมูสุกครับ ผมจะไปหั่นต้นหอมซอย ผักชีซอยนะครับ มะนาว หัวหอมแดงนะครับ เตรียมไว้นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ซอยเตรียมไว้ครับ เพื่อความไวนะครับพี่น้องนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็พริกแดงครับ ซอยเพิ่มสีสันรสจัดจ้านเข้าไปอีกครับ มา เรามาปรุงเลยครับ เริ่มต้นผมจะเอาข้าวคั่วลงไปก่อนนะครับพี่น้อง ประมาณ 1 ทัพพีครับ แล้วก็ตามด้วยพริกผงหรือแจ่วบ้านเฮาครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ จักหน่อยนะครับ ตามด้วยพ่อใหญ่ชูครับ แล้วก็น้ำปลาครับพี่น้อง แล้วก็โคเล่โคเล่เข้ากันครับ จนพ่อใหญ่ชูหรือว่าข้าวคั่วพริกเข้ากันดีแล้วครับ เฮาก็ซิมเบิ่งแซ่บบ่ แซ่บแล้วเฮาตามด้วยผักที่เฮาซอยไว้ครับผม ใส่ลงเบิดเลยครับ หอมห่วยๆ แล้วครับพี่น้อง ส่วนบักนาวผมสิใส่ทีหลังหมู่เลยครับ อันนี้เป็นสูตรของผมนะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ ว่ามันจะหอมขนาดไหนนะครับ แล้วเฮาก็มาคนโคเล่โคเล่นะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยครับ เป็นไดหน้าตาพี่น้อง น่ากินบ่ครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวแล้วครับพี่น้อง ใส่ไปจักหน่วยหนึ่งพอดีครับ ส้มพอดีครับ ก็จะเพิ่งใส่หลายก่อนนะครับ ซิมไปนำนะครับ ใส่ไปนำ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินนะครับพี่น้อง แล้วก็โคเล่โคเล่อีกรอบครับ ถือว่าเป็นเสร็จแล้วครับพี่น้อง เบิ่งหน้าตาโลด น่ากินบ่ครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ผู้ใดมักนะครับ สำหรับลาบน้ำตกหมูนะครับ เฮ็ดกินแซ่บๆ เลยพี่น้อง เป็นเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งของผมเลยครับ นะครับ อันนี้ก็ตักกินนะครับ มาแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ลองมาเฮ็ดเบิ่ง คันผู้ใดมีเนื้อติดมัน มักมันก็ใส่มันหลายๆ ครับ มันหมูนี่หอมห่วยๆ เลย เฮ็ดแล้วกินใหม่แฮ่งแซ่บครับพี่น้อง บอกไว้ก่อนนะสำหรับเมนูนี้ครับ คุยกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ดีครับ มาแซ่บๆ นำกันครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องเห็นเบิ่งแล้วหน้าตาน่ากินบ่ เข้าท่าบ่ มักก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม